ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมบ่อปลาคราฟนะครับหน้าบ้านที่ผมทำขึ้นเองนะครับ สำหรับท่านที่สนใจที่จะทำบ่อปลาคราฟแต่ มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านผมนะครับ บ้านเนี่ยจะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะครับขนาด ประมาณ26 วา 26 ตารางวานะครับขอโทษที นะครับแล้วมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดคือจะเห็นว่าหน้าบ้านเนี่ยผมจอดรถปุ๊บ เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจอดบริเวณนี้อีกคันหนึ่งเนี่ยก็เต็มพื้นที่นะครับแต่ทีนี้ด้วยความที่ผมเป็นคนที่ชอบเลี้ยง พวกปลาคราฟพวกกุ้งอะไรอยู่อย่างนี้ตลอดคืออยู่บ้านหลังไหนก็จะพยายามสร้างบ่อ นะครับ แต่บ่ออันนี้เนี่ยเป็นบ่อที่ ใช้งบประมาณน้อยนะครับ สำหรับคนที่มีงบจำกัดนะครับและสนใจอยากจะทำนะครับทุกอย่างอันนี้ผมทำขึ้นเอง นะครับ ก็เลี้ยงปลาอยู่8ตัวนะครับ จะมีตัวใหญ่1ตัวนะครับแล้วก็ตัวเล็กอีก7นะครับสำหรับท่านที่สนใจวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการแล้วก็ แนะนำ งบประมาณคร่าวๆนะครับในการทำบ่อครับ เขาก็ยังตื่นอยู่นะฮะ อันนี้ในส่วนของบ่อ นะครับ ผมใช้อิฐประสานกับผ้าใบ นะครับบ่อนี้ขนาดความกว้างนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด กว้างขอบด้านในของตัวบ่อนะครับ1 เมตรกับ10 เซน นะครับ ขนาดความยาว ของบ่อเนี่ยอยู่ที่2 เมตรหน่อยๆนะครับ2 เมตรเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ ใช้อิฐไปทั้งหมดนะครับ คือเริ่มขึ้นมากินอาหารละพอดีตื่นๆนะครับ ใช้อิฐไปทั้งหมดนะครับเฉพาะตัวบ่อถ้าไม่รวมแนวนี้ นะครับ ไม่รวมตัวค้ำ นะครับ124 ก้อน นะครับจำนวนอิฐแต่พอดีหน้าบ้านผมเนี่ยมันมีความลาดเอียงแล้วผมใส่น้ำไปค่อนข้างลึกนะครับ ตัวอิฐเนี่ยผมใส่ทั้งหมด6ชั้น6ชั้นชั้นละ10 เซนก็60 เซนผมใส่น้ำไปประมาณ55 56 เซน ทำให้นะครับตัวอิฐเนี่ย มันเป่งออกมานะครับเนื่องจากแรงดันของน้ำนะครับ มันเป่งออกมา ผมก็เลยต้องเอาอิฐที่เหลือเนี่ย มาวาง ซ้อนเป็น2ชั้นนะครับ เพื่อที่จะป้องกัน อิฐล้มนะครับป้องกันบ่อแตกนั่นเอง นะครับ ทีนี้ อิฐเนี่ยใช้124ก้อนเนี่ย ก้อนละ8 บาทนะครับสำหรับอิฐประสานที่ผมไปซื้อมาจากโรงอิฐเลย นะครับส่วนหัวปิดตัวนี้เนี่ย ก้อนละ10 บาท นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะสรุปงบประมาณให้ตรงตอนท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับทีนี้จะเห็นว่าปั๊มแล้วก็ระบบเดินท่อต่างๆเนี่ยผมทำเองนะครับ ก็จะทำเป็นน้ำ ล้นออกมาจากถังกรองนะครับ แล้วก็มาลงบ่อทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ไหลมาลงบ่อทางด้านนี้นะครับ เพื่อที่จะผลักดันน้ำนะครับให้วน เห็นน้ำ ความใสของน้ำไหมฮะ อันนี้บ่อไม่ได้ล้างมาประมาณ1 เดือนแล้วนะครับ แต่ผมล้นน้ำทุกๆ3 วันนะครับวันละ3 วันล้นครั้งหนึ่งประมาณ 20% นะครับ อันนี้คือระบบกรอง นะครับ ระบบกรองผมใช้เป็น3 ถัง พวกนี้จะเป็นวัสดุเหลือใช้หมดเลยนะครับนอกจากพวกข้อต่ออันนี้ที่ซื้อ ก็ใช้ข้างในเป็นอวนบอลนะครับถังที่1ถังที่2ก็เป็นอวนบอลเหมือนกันนะครับ ถังที่3นะครับ ถังที่3เนี่ยก่อนที่จะกลับลงไปในบ่อปลานะครับ ก็จะมีพวก ถ่านนะครับไบโอบอลนะครับอยู่ข้างล่าง และข้างบนเนี่ยก็จะเป็นเปลือกหอยนะครับ ทีนี้ ปุ๊บอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะฮะ เพื่อนๆจะเห็นว่า ผมได้ทำท่อตัวนี้ขึ้นมา ถามว่าทำขึ้นมาทำไม คือตอนแรกผมไม่มีท่อตัวนี้นะครับคือดูดน้ำจากปั๊มเนี่ย ใช้ปั๊มปุ๊บ ดูดปุ๊บ นะครับน้ำก็ขึ้นไปแล้วผมก็เอาไปปล่อยลงในถังเลยถังกรองเลยนะครับ ทีนี้เวลาไฟดับ ปุ๊บ ถังกรองเนี่ยมันอยู่สูงกว่าบ่อ นะครับแล้วแรงดันมันค่อนข้างสูง นะครับพอปั๊มหยุดทำงานเนี่ย น้ำนะครับก็จะไหลกลับจากถังกรอง นะครับพวกขี้ปลาพวกต่างๆก็จะกลับลงมาในบ่อน้ำก็จะขุ่นมาก นะครับ แล้วน้ำก็จะล้นออกมาด้านนอกบ่อนะครับ ผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการทำตัวนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไฟดับ ปุ๊บ อากาศนะครับก็จะเข้าจากท่อตรงนี้ อากาศจะเข้าปุ๊บลงมาที่ท่อ อากาศก็จะมาเข้ามาในท่อนะครับ ทำให้ น้ำที่อยู่ในถังกรองเนี่ยไม่สามารถไหลขึ้นมาแล้วก็วกกลับลงไปในบ่อได้นะครับ เพราะอากาศเข้ามาแทนนะครับ ทำให้เนี่ยเมื่อปั๊มหยุดทำงาน น้ำในถังกรองก็จะไม่ไหลกลับลงบ่อนะครับ น้ำก็จะไม่ขุ่นแล้วก็จะไม่ล้นบ่อ นะครับ 2ผมก็ทำตัวน้ำล้นลงมานะครับ กรณีที่ไฟดับ แล้วไฟกลับมาติด นะครับ ตัวปั๊มน้ำกลับมาทำงานอีกครั้ง ปั๊มก็จะมีแรงดันสูง แต่ในถังกรองก็จะยังมีน้ำอยู่ทำให้ เมื่อแรงดันน้ำมาเจอกันเนี่ย จะทำให้น้ำเนี่ยล้นพุ่งออกมา ผมก็เลยทำท่อที่2นะครับ ให้น้ำที่ล้น เนี่ยครับ มาหยดลงในบ่อนะครับ น้ำก็จะล้นไม่นานครับ ประมาณ 2-3 นาที แล้วก็จะหยุดนะครับ ระบบก็จะกลับมาทำงานปกตินะครับสำหรับเวลาที่เราไม่อยู่บ้านไฟดับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตัวออกนะครับ ผมก็เดินสายออกเองนะครับ แล้วก็นี่ครับ ปั๊มออกซิเจนจะเป็นตัวนี้ ซึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณ 25 วัตต์ นะครับ ผมซื้อมาตัวนี้ 400 นะครับ จาก Shopee นะครับ แล้วก็มีบ่อปลา นี่ มีตู้ปลาน้อย อันนี้ทำให้แฟนนะครับ เขาอยากได้ ตัวนี้ก็ ทำเองทั้งหมดนะครับ ตู้ก็ไปขอซื้อเศษกระจกเข้ามา แล้วก็ยิงกาวเอง นะครับทำระบบกรองเอง ถังกรองตัวนี้ซื้อมาตอนที่เลี้ยงปลาคาร์ฟช่วงแรกๆ ที่มีแค่เจ้าตัวใหญ่นะครับ จะเห็นว่ามีตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง คือเดิมเนี่ยผมเลี้ยง3ตัว ตอนนั้นมีอิฐอยู่แค่65ก้อนนะครับ ก็เลี้ยง3ตัวแล้วมันกระโดดออก จากอ่างไปนะครับ ก็เลยขยายบ่อแล้วก็ซื้อมาใหม่เพิ่มนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับบ่อปลาคราฟ เผื่อใครสนใจนะครับ แล้วก็มีพื้นที่น้อยเหมือนผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะถอยไปให้ดูบ้านผมจริงๆหน้าเนี่ยไม่ได้กว้างมาก หน้าประมาณ6 เมตรนะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อ ใครสนใจเดี๋ยวผมสรุป ตัวงบประมาณทั้งหมดที่ผมทำนะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ ก็ สามารถโยกย้ายหรือรื้อถอนภายหลังได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงงบประมาณไว้นะครับ เป็นตัวเลขให้นะครับ จะได้รู้เผื่อเพื่อนๆสนใจนะฮะ